โอเค โมดรุ่นใหม่นะครับ สเปคเทพแบบนี้ถูกแบบนี้ไม่มีอีกแล้วอ่าอันนี้ระบบไฟฟ้าเขาจะเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับมีลำโพงในตัวเดี๋ยวผมเชื่อมไว้แล้วเดี๋ยวผมเล่นให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะแป๊บนึง อันนี้ เอามาแล้ว พอเราเปิดพอเราเชื่อมต่อใช่ไหมเราก็เปิด backing track ใน ในแอปแดงได้เลยนะครับก็ เราอยากเล่นเพลงอะไรก็เปิดได้เลยโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆเออระบบไฟฟ้าตัวนี้ผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วมั้งนะโอเคเดี๋ยวขอแนะนำของเลยแล้วกันสวัสดีครับทำไมมันมืดจังวะผมขอเปิดไฟเพิ่มแป๊บนึง เออมืดจังเลยโอเคอ่ะ โอเคผมปิดก่อนอันนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับกีตาร์แบรนด์ผมเองนะครับ Most M ศูนย์ แปด นะครับเอ่อตัวนี้พิเศษพิเศษเลยก็คือติดระบบไฟฟ้า Trans Acoustic OS หนึ่ง มาจากโรงงานเลยนะครับมาจากโรงงานผลิตเลยแล้วก็มุ่งตรงมานี่เลยไม่ต้องมานั่งติดตั้งเองนะครับได้มาตรฐานแน่นอนเอ่อตัวนี้ทำมาสองทรงนะครับเป็นทรงตัวเต็มกับตัวเว้านี่ นะเป็นหน้าไม้แท้นะครับ Top Solid Spruce โอเคเดี๋ยวผมขอแนะนำก่อนละกันอืมจะเป็นหน้าไม้แท้นะครับ Top Solid Spruce ไม้หน้าแท้ๆเลยไม้ spruce แท้ๆเลยแน่นอนอยู่แล้วไม้ spruce มันเป็นไม้เนื้ออ่อนพอเวลามันเป็นไม้เนื้ออ่อนอะ แรงมันจะรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีมันให้เสียงที่กังวานอยู่แล้วคือคือตั้งแต่ผมขายกีตาร์มาโจทย์ลูกค้าเออคืออยากได้สเปคหน้าไม้แท้ ติดทานอะคูสติกมีลำโพงในตัวในงบไม่เกิน สี่พัน คือมันทำไม่ได้เลยนะครับ มันไม่มีตัวไหนทำได้เลย เออผมก็เลย อ่ะ คือมันมีทางเลือกก็คือต้องเจาะไฟฟ้ามาจากโรงงาน แล้วก็ประกอบมาจากโรงงาน มันจะแล้วก็สามารถทำโปรได้ มันจะมันจะบีบราคาได้นะ เออส่วนนี้โหดู อันนี้เป็นโลโก้เป็นเป็นลิขสิทธิ์ใหม่ ก็คือผมทำเรียบร้อย ไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่อง ติดนำเข้าแล้วนะครับ เป็นตัว M ตัวเดียวสามารถทำได้แล้ว ตัวนี้เป็นโลโก้ฝังเมเปิลอย่างดีนะครับ เป็นตัว M ฟอนต์ผมเลยนะครับ ฟอนต์ส่วนตัวนะครับ หน้าไม้ spruce นะครับ ไม้จริง ส่วนด้านข้างกับด้านหลังจะเป็นไม้ลามิเนตมะฮอกกานีนะครับ เออแล้วก็ฝังโลโก้ตรงนี้ ย้ายจากตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้แทนฝังนะครับ เออเป็นการผลิตทีละตัว อ่า คอหลังมะฮอกกานี bridge rosewood นะครับ fingerboard ไม้ rosewood ลูกบิดเป็นเหล็กตัน อ่า ด้านบนแปะด้วยไม้ rosewood นะครับ นี่ไม้นี้เป็นไม้ rosewood เออ คือ แม่โอเค เมื่อกี้ผมเล่น Dreadnought ตัวเนี้ยคือ หลายคนชอบตีคอร์ด ตีคอร์ดก็แนะนำว่าทรงเนี้ยมันก็จะตีได้กว้างครับ โอเค อันนี้ผมตั้ง E flat ไว้เพื่อเล่นเพลงเมื่อกี้นะ โอเค อันนี้ราคามันจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทรวมส่ง คือตอบโจทย์หลายๆท่านเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ตั้ง E ตรงไว้ สเปคเดียวกันนะครับ เหมือนกัน เป็นหน้าไม้แท้นะครับ ส่วน pickguard อ่ะ ตอนถ้าเกิดว่าจัดส่งอ่ะไปอ่ะ ผมไม่ได้แปะหรอก แต่จะแถมไปให้ จะแปะก็หรือไม่แปะ อันนี้แล้วแต่นะครับ ปกติจะไม่ได้แปะอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้ผมแปะเป็นตัวอย่างไว้ เออ แต่จะแถมไปให้นะ สามพันเก้าร้อย บาท เอ่อ ถูกกว่านี้ผมทำไม่ได้แล้วนะครับ ไม้หน้าแท้ มาพร้อมกับทานอะคูสติก โอ เอส หนึ่ง แล้วก็ หลังข้างเป็นลามิเนตมะฮอกกานี ในงบนี้ผมทำไม่ได้แล้ว รุ่นอื่นยังไงก็ทำไม่ได้นะครับ ไม่เคยทำได้เลย อย่างน้อยก็สี่ปลายๆเกือบ ห้าพัน นะครับ เออ แต่อันเนี้ยคือแบรนด์ผมเอง ผมขายราคาเนี้ย มันไม่มีทางกระทบตลาดแน่นอน มันไม่ทำร้ายใครนะ บางทีถ้าเอาแบรนด์ตลาดแบรนด์ที่เขาขายกันอยู่เงี้ย แล้วเราเอามาคุยกับบริษัทแล้วเรา ขอหวบขอลดอะไรเงี้ย คือนอกจากกำกำไรแทบจะเบียดแล้ว มันก็กระทบกับร้านอื่น คือมันจะมีปัญหา ถ้าเราคุมราคาแล้วก็สเปคอย่างนี้ด้วยนะครับ ในราคา สามพันเก้าร้อย อ่ะ เออ ก็ลองดูแล้วกันว่าว่าว่าทำได้ไหม ว่าจะมีแบรนด์ไหนทำได้ไหม แต่ต้องงานประกอบสเปคนี้นะ ผมเลือกสเปควัสดุนี้มานะ เออ ถ้าเทียบราคา สามพันเก้าร้อย ทางกุติกอาจจะเจอก็ได้ แต่สเปคนี้หรือเปล่า เออ ก็ลองดูแล้วกัน เนี่ย อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดลำโพงในตัว กดค้างนะครับเพื่อเปิด อ่าเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ฟังคร่าวๆแล้วกัน คือเล็บผมฉีกนะครับผมขออนุญาตใช้ pick เพราะว่าเล็บผมมันฉีกมันเกา fingerstyle ไม่ได้เดี๋ยวเอาไว้เล็บผมยาวแล้วเดี๋ยวผมจะมาขยี้เล่นให้ฟังอีกรอบนึงอันนี้ผมขอใช้ใช้ pick ก่อนอาจจะฟังแปลกๆนะผมไม่ค่อยถนัด จะหลุดมืออยู่เรื่อยเลย น่ะเห็นไหมมันวืดมันไม่ถนัดเอาใหม่นะ ไม่ถนัดเลยผมจับ pick ไม่ถนัดแต่พอดีเล็บผมอ่ะมันเนี่ยเล็บมันฉีกนะครับก็ เอาเป็นว่าผมว่าน่าจะพอฟัง sound กันออกผมว่าน่าจะพอตัดสินใจกันได้ เออจริงๆนะครับบังคับอีกแล้วเออไม่เป็นไรผมก็ตามเนื้อผ้าผมอธิบายตามเนื้อผ้าผมประกอบมาแล้วก็ติด โอ เอส หนึ่ง มาจากโรงงานคือรวมตัวเนี้ยรวมแล้วเนี่ยมันมีสองทรงเนี่ย สามพันเก้าร้อย นะครับก็ลองคิดดูแล้วกันว่ามันซื้อได้ไหมไม้หน้าแท้นะไม่ใช่ไม้อัดด้วยแล้วอย่างนี้ด้วยดู เออ แล้วดูการทำคือขอบเดินฝังเนี่ย เนี่ย ฝังการเดินด้วยไม้เมเปิลหมดเลยอ่ะฝังโลโก้ด้วยไม้เมเปิลคือเป็นงานที่พิถีพิถันที่ทำทีละตัวเนี่ยแล้วติดมาจาก โอ เอส หนึ่ง มาจากโรงงานแล้วไม้หน้าแท้อยู่ที่ราคา สามพันเก้าร้อย แม่งรวมส่งอีกมีกระเป๋ามี pick มีสายสะพาย capo อ่ะมี capo ให้ด้วยอ่ะ pick ที่เก็บ pick อีกคือครบเลยนะ เนี่ย แล้ว โอ เอส หนึ่ง อ่ะเออเผื่อใครยังไม่รู้ผมพูดให้อีกรอบแล้วกัน มีเอฟเฟกต์มี reverb มี delay มีคอรัสแล้วก็มีระบบไมค์แล้วก็เสียบสายแจ็คได้อีกนะครับต่อตู้แอมได้อีก เอ่อต่อตู้แอมได้อีกเดี๋ยวผมอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วมาตู้แอมอยู่ไหนวะ สายแจ็คอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวผมไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมขอปรับก่อนใครเปิดแหลมไว้ พอดีผมไม่ได้กะจะต่อตู้แอมผมไม่ได้ปรับไว้ใครไปเปิด มันปรับได้แล้วแล้วแต่ อุ้ย ช่างมันไม่เป็นไรไม่ได้เตรียมไว้ว่าจะต่อแอมให้ฟังโอเคก็ฝากสินค้าด้วยแล้วกันนะครับเป็นรุ่นใหม่เป็นตอบโจทย์ของพี่ๆเพื่อนๆที่อยากได้กีตาร์ดีๆนะครับโอเคไปก่อนสวัสดีครับ